เสียงไม่ออกนะวันนี้นะ <coughs> เสียงหมด <coughs> หมดกำลังเสียงพูดไม่ออกแล้ว ต่อไปนี้มันจะเทศไม่ได้แล้วนะ นี่ก็เริ่มแล้วนี่เสียงแหบเสียงอะไรไป <coughs> วันนี้ไม่สบายด้วย ตั้งแต่ก่อนกลางคืนมา เมื่อเช้าฉันทำงานเสร็จแล้วก็ไม่สบาย ปวดระบมหมดในร่างกายนี่ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ละ เลยไปให้พระนวด เส้นในที่หนองกอง แล้วก็ลืมกินยานะ คือยานี่มัน คือพระ อะไรพาราเซตามอลดีอยู่นะ แต่มันลืมฉันยาละ สำหรับเรื่องดูเรื่องยากับผมเนี่ยไม่ได้เรื่องละ มันเคยฟัดกันมาตั้งแต่ออกปฏิบัติ ยาเม็ดเดียวไม่เคยติดตัวเลยนะ <coughs> เวลาเป็นมานี่เอาเอากันเลยวะ เวลาจะเป็นไข้มันเอาไข้มาจากไหนนั่น เวลามันหายมันจะเอาความหายมาจากไหนมันก็อยู่ในกายอันเดียวกันนี่วะ มันที่นี่ก็ซัดกันเลยนะเอากำลังใจละสู้ กำลังใจนี่สำคัญมากนะ มันจะหนักขนาดไหนร่างกายใจไม่หวั่นนี้ ข้ามไปได้ข้ามไปได้ เป็นอย่างนั้นนะ จนกระทั่งเวลาอยู่หนองผือนี่ <coughs> ก็นิสัยมันก็เป็นอย่างนั้นด้วย เวลาเจ็บไข้ พ่อแม่ครูอาจารย์นี่เอา ให้พระเอายามาให้ฉัน เม็ดหนึ่งเอามา แล้วกำลังนอนไข้อยู่เนี่ยอยู่แคร่เล็กๆในป่า <coughs> เอามาให้ฉันบอกไม่ฉันบอกงั้นเลย คงไม่ ไม่เสียความเคารพในครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราะเราเคารพธรรม ธรรมครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็กราบอยู่แล้วนั่นเอาตรงนั้นนะ บอกไม่ฉันว่านั่นแหละ เอาธรรมเขาว่าเลยละ การต่อสู้กันเป็นเป็นธรรม มันเอายามาให้ฉันให้พระเอายามาให้ฉัน เราบอกไม่ฉันพระท่านก็ถือกลับไป อืม ถือกลับไปแต่ถึงท่านแล้วสักเดี๋ยวท่านมาเองนะอืม พอมาปั๊บนี่ไหน เป็นยังไงไข้นะท่านว่างั้น <laughs> แล้วขบขันดีนะ มันเป็นยังไงไข้น่ะนะ จะไม่ยอมฟังยาเจียวเหลือท่านว่าท่านพูดมี ลักษณะแปลกๆอยู่นะอืม ยาทั้งหลาย ไข้ทั้งหลายทั่วโลกเขาฟังยากัน นั้นทำไม ไข้นี้มันจะไม่ฟังยาเลยเอาเอาปุ๊บปุ๊บเอายามาให้เราเม็ดหนึ่ง เอาเลยเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้แหละยานี้ยาเทวดาสู้ไม่ได้นั่นเห็นเวลาท่านจะพูด เอายานี้ยาเทวดาสู้ไม่ได้ฉันเดี๋ยวนี้หายเดี๋ยวนี้เลยไอ้ยื่นเข้ามาก็ความเคารพครูบาอาจารย์เราก็ต้องฉันให้ละ พอฉันเสร็จแล้วก็ ทั้งท่านทั้งเราไม่เคยถามถึงว่า ยาฉันแล้วเป็นยังไง เราก็ไม่เคยพูดถึงจนกระทั่งป่านนี้ เป็นอย่างนั้นแหละเพราะท่านรู้นิสัยเรา เอาจริงนี่นะไม่ได้ธรรมดา ทำอะไรเอาจริงเอาจังทุกอย่าง ไม่โละแหละ ความโละแหละไม่ใช่ธรรมคือกิเลสทั้งนั้น ความจริงจังในอรรถในธรรม ถึงขั้นที่ควรจะเป็นขนาดไหนเอาทุ่มกันลงไปทุ่มกันลงไปเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรม วันนี้เสียงไม่ออกนะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละ